สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่าPaPlearnนี่คือเก่าคุณย่าสิพามาเฮ็ดอ่อมไก่บ้านนะคะ ง่ายๆเอามีไก่บ้านนะคะ วันนี้ทำแค่หนึ่งถ้วย อ่าแล้วก็มีน้ำปลาผงนัวรสดี อันนี้พริกแกงที่ย่าตำแล้วก็มีเอ่อตะไคร้ตะไคร้หอมแดงพริกขี้หนูพริกขี้หนูจินดาแดงแล้วก็พริกพริกพริกแห้งเนาะ เอ่อแล้วก็มีมะเขือนะคะมะเขือมะเขือนี่ก็แช่ แช่น้ำเกลือแล้วเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะ มะระมะระฟักไส้ อ่ากระเจี๊ยบ นะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะผักชีลาวอ่าขาดไม่ได้ก็คือนี่โหระพานะคะ โหระพา มาค่ะเราไปลงมือทำกันเลยอ๋อลืมบอกไปว่าย่าใช้อ่าปลาร้าปลาร้าสับใส่ด้วยนะคะ ไปค่ะลงมือทำเลย ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่ พริกที่เราตำใส่ลงไปเลย ย่าจะใส่แค่นี้ไม่ใส่หมดมันจะเผ็ด จากนั้นเราเอาไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่เลยค่ะ จากนั้นก็ คั่วให้มันเข้ากันเลยค่ะ คั่วนานหน่อยเนาะมันเป็นไก่บ้านมันจะเหนียว คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะเปิดไฟกลางคั่วไป คั่วให้ส่วนผสมมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่เลยค่ะ พอเนื้อไก่ตึงๆเราก็ปรุงเครื่อง ผงนัว รสดีค่ะใส่ลงไปเลย อัตราส่วนก็แล้วแต่เรานะคะ มากหลายก็ใส่หลายเนาะ ย่าจะใส่ ปลาร้าปลาร้าสับ ใส่น้ำปลา น้ำปลาช้อนหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าทุกอย่าง ปลาร้าสับก็เค็มแล้ว เครื่องตำย่าก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะทุกคน จากนั้นใส่มะเขือก่อนเลยค่ะ มะเขือสุกยาก เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เปิดดู อืม หอมปลาร้าสับมากๆทุกคน ต้มต่อไปค่ะ ปิดฝา เราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป ให้ท่วมไก่ เปิดดูค่ะทุกคน ว้าว หอมมากๆเลย พอมะเขือเราสุกนะคะ เราก็จะ ใส่ มะระลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ กินแบบนี้แหละค่ะทุกคน ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย เสียงดังหน่อยนะคะ เพื่อนบ้านค่ะ กระเจี๊ยบนี่เราก็จะไม่ต้มให้สุกนะคะ มะระเหมือนกันค่ะ แล้วก็ พอเดือดเราก็ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าชิมดูก่อนเนาะว่ารสชาติได้ยัง อืมอร่อยจริงๆอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวพอเดือด ปล่อยให้เขาเดือดอีกปุ๊บ ปุ๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อ่อมไก่บ้านเราเสร็จแล้ว รสชาติก็จะออกขมนิดๆนะทุกคน แต่กินแล้วมีประโยชน์มากๆ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะใส่ปลาร้าสับนี่หอมมาก เสียงดังหน่อยนะคะทุกคน บอกว่าจะทำถ้วยเดียวเยอะแยะเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ย่าก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการนำเสนอคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีเงินเต็มกระเป๋า คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน วันนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย